เข้าโรงกันไปแล้วนะครับในวันที่ 4 กันยากับ movie ภาคใหม่ของมหาเวทผนึกมาร ภาคพรสวรรค์ซ่อนเร้นอากาศมรณะ movie ภาคเนี้ย จะเป็นการนำเนื้อหาของซีรีส์ ในซีซั่น2ตอนที่ 25 ถึงตอนที่ 29 มาเพิ่มเนื้อหานิดหน่อยแล้วก็ฉายในโรง ซึ่ง ในตัวหนังอ่ะจะมีการ ปรับแสงภาพนิดหน่อยแล้วก็ปรับฟิลเตอร์ภาพในบางฉากเพิ่มฉากใหม่เข้าไปซึ่งฉากใหม่ที่เพิ่มเข้ามาจะมีความยาวประมาณ 5 นาที อันนี้ผมกะจากที่ดูมาจากในโรงนะครับ โอเค ในส่วน part ที่1อ่ะผมจะไม่ขอ spoil ส่วนที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ พูดถึงว่ามันเปลี่ยนอะไรบ้าง เพราะมันจะถือเป็นการ spoil ตัวหนังอ๋อแล้วก็ใครผิดหวังกับภาคไทยของซีซั่น2อ่ะตัว movie เนี่ยได้ใช้เสียงพากย์ของทีมงานซีซั่น1แทนแล้ว ซึ่ง พากย์ได้อารมณ์กว่าในตัวซีรีส์ค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งผมไม่สามารถจะจัดหรือว่าบอกได้ว่ามันดีหรือไม่ดีว่าในการเสพหนังหรือมังงะหรืออนิเมะความชอบมันขึ้นอยู่กับเราที่อ่านหรือดูนะครับโอเคหลังจากนี้ จะมีเนื้อหาที่ spoil นะครับถ้าใครไม่อยากโดน spoil ก็แนะนำให้ปิดคลิปไปก่อน แล้วก็ไปดูหนังในโรงก่อนแล้วค่อยกลับมาดูต่อก็ได้นะในฉากแรกที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นฉากในโรงหนังนะครับซึ่งเป็นเหมือนฉากตลกท้ายตอนของช่วงซีซั่น1แต่จะเป็นฉากที่จะมีการเล่นมุกเกี่ยวกับแบ็คแจ็คซึ่ง แบ็คแจ็คเป็นมังงะที่เขียนโดยอาจารย์เทสึกะโอซามุน่าจะเป็นมุกที่แบบเหมือนเป็นการเคารพต่อบิดาของ โลกมังงะอย่างอาจารย์เทสึกะนะเพราะว่าอาจารย์เทสึกะเนี่ยเป็นคนแรกที่เขียนมังงะโดยการตีช่องแล้วก็ใส่ตัวละครใส่คำพูด หากไม่มีคนคนนี้ มังงะทุกวันนี้จะไม่เป็นแบบนี้แล้วก็แบ็คแจ็คเป็นเนื้อหาที่มีลิขสิทธิ์ในบ้านเราโดยรถมีเดียเด็ก Gen Z อาจจะไม่ค่อยรู้จักเรื่องนี้เพราะว่ามังงะเรื่องนี้มันก็น่าจะ50 ปีได้แล้วนะครับส่วนใครอยากตามต่อก็ลองไป search หาอ่านดูหรือว่า ตามตัวอนิเมะดูก็ได้โอเคนอกจากในส่วนเนื้อหาของ5ตอนที่เอามาตัดเป็น movie แล้วอ่ะนอกจาก5ตอนนั้นแล้วก็ยังมีภาพย้อนอดีตต่างๆที่ไม่มีอยู่ในตัวซีรีส์นะครับซึ่ง ไอ้ภาพพวกนี้มันจะขึ้นมาในช่วงตอนจบภาพพวกนี้มันจะช่วยเพิ่มน้ำหนักของตัวละครอย่างเกโทแล้วก็โกโจพูดถึงความสูญเสียที่ตัวละครอย่างโกโจและเกโทต้องพบเจอ และทำให้มีจุดเปลี่ยนในการเลือกเส้นทาง หลังจากนี้จุดที่น่าสนใจของ ตรงส่วนที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย มันทำให้ตัวเนื้อเรื่องอ่ะมันมีความ cinematic มากขึ้น โดยส่วนตัวผมอ่ะผมไม่ได้สนุกกับการดูอนิเมะในโรงมาค่อนข้างนานแล้วแต่เรื่องนี้มันทำให้ผมรู้สึกสนุกเพราะว่ารูปแบบภาพที่คนบางกลุ่มอาจจะมองว่าเป็นการเผาของสตูดิโออ่ะมันเป็นภาพที่มีความแบบ cinematic มากในการขยับหรืออะไรต่างๆมันเหมือนกับการใช้คนมาทำ motion capture ในการขยับซึ่ง การทำอะไรให้มันดูเป็นธรรมชาติแบบเนี้ยผมมองว่ามันทำยากกว่าการที่จะทำให้มันลื่นไหลแล้วก็จะมีการจัดมุมกล้องที่แบบมันไม่เหมือนตัวอนิเมะทั่วไปอ่ะ มันเป็นเหมือนการจัดมุมกล้องของภาพยนตร์ที่อย่างงานของหว่องกาไวอย่างเงี้ย มันเป็นมุมกล้องที่แบบเน้นความ art แล้วก็ เล่นแสงน้อยแต่ว่า ได้ความรู้สึกที่มันแตกต่างนะครับ ในส่วนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคนดูด้วยว่าจะเสพมันไปในทางนี้หรือว่าจะมองว่าเป็นงานเผา อันนี้มองยังไงมันก็ไม่มีผิดมีถูก มันขึ้นอยู่กับเราที่จะตัดสินนะครับ แต่ว่าในการวิพากษ์วิจารณ์ผลงานอ่ะเราก็ควรจะต้องให้เกียรติกับตัวผู้แต่งแล้วก็สตูดิโอด้วย เพราะว่ามีแค่เพียงประเทศที่เจริญแล้วเท่านั้นที่จะให้คุณค่ากับงานศิลปะ ซึ่งผมรู้สึกว่าเหมือนแมปป้าตั้งใจที่จะทำให้มันเป็นหนังแต่แรกอยู่แล้ว แล้วก็มีการเพิ่มฉากต่างๆเข้าไป โดยเฉพาะรูปภาพที่มันลอยขึ้นมาช่วง ท้ายๆเนี่ยพวกรูปภาพพวกนี้มันทำให้เห็นถึงอารมณ์ของตัวละครได้มากขึ้นมากๆ เป็นการใช้ภาพเพื่อ แสดงถึงความสูญเสียของตัวละคร แทนที่จะเป็นแบบเนื้อหา จะมองว่าเป็นงานเผาก็มองได้ แต่ว่า โดยส่วนตัว ถ้าเราดูหนังบางทีในจังหวะการเล่าเรื่องพวกเนี้ย การเล่าเรื่องด้วยภาพมันสามารถทำให้แบบ ตัวหนังมันไปได้เร็วขึ้นมากๆ โดยใช้เวลาที่น้อยลง ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคนดูเหมือนเดิม แต่ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบกับอะไรแบบเนี้ยมันมีเนื้อหาที่เยอะกว่าภาพ แล้วก็ช่วงเวลาที่มันใช้เวลาเล่า หลังจากดู movie ภาคนี้จบอะมันทำให้ผมรู้สึกว่าเราสามารถจะดูภาค movie 0แล้วก็มาต่อด้วย movie ภาคนี้ แล้วก็ไปต่อด้วยภาคชิบูย่าได้เลย ตัวซีซั่น3อะประกาศฉายในช่วงต้นปีหน้า แต่แมปป้าประกาศจะ นำ Jujutsu Kaisen เข้าโรงเพิ่มอีกภาคหนึ่งก็คือ ภาคนี้นะครับ movie part 3 Culling Game ซึ่งเหมือนจะตัดเนื้อหาในส่วนของซีซั่น2รวมกับ 3 ตอนแรกของซีซั่น3มาทำเป็น movie ซึ่งจะเข้าฉายในช่วงพฤศจิ ผมมองว่ามันเป็นความทะเยอทะยานของตัวแมปป้าที่จะทำให้แฟรนไชส์ Jujutsu Kaisen เนี่ย มันกลายเป็นเหมือนหนังสักเรื่องหนึ่ง ซึ่งเห็นได้ไม่บ่อยกับตัวอนิเมะ แล้วตรงนี้ผมค่อนข้างชอบมากๆ แล้วก็แอบเห็นตัวอย่างเชนซอแมน เดี๋ยว ถ้าคลิปนี้กระแสดีเชนซอแมนก็อาจจะมีคลิปแนวๆนี้นะ สุดท้ายนี้ก็ใครที่ดู movie ภาคนี้มาแล้วรู้สึกอิน อยากจะ เสพเนื้อหาเพิ่ม ตอนนี้เกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade เกม Official ของตัวอนิเมะมันมีเนื้อหาย้อนอดีตเพิ่มเติมเป็น Story Event สามารถจอยเข้ามาเล่นเกมนี้กันได้ โอเคสำหรับใครที่อินอยู่ก็ในตัวเกมเนี่ยมันมีเนื้อหาเพิ่มเติมจาก ที่ไม่มีในอนิเมะนะ เป็นเนื้อหาแบบเคมีตัวละครต่างๆ ส่วนวิธีเล่นเล่นยังไงก็ในช่องมีไกด์ทุกอย่างนะครับ สุดท้ายนี้ก็ใครดูมาแล้วอยากเมาส์มอยอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้นะใต้วิดีโอนี้เลย ชอบไม่ชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์กด dislike ได้นะครับ ผมก็จะทำต่อไปเรื่อยแหละเพราะผมไม่สนใจอยู่แล้วช่องนี้ผมทำคลิปตามอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็คนดูที่สนับสนุน